สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะวันนี้ในวิชาคณิตศาสตร์บทที่ 2 การบวกลบจำนวนนับไม่เกิน 1,000 ครูจะมาสอนในเรื่องของการลบนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนเข้าใจวิธีการหาผลลบ 2. นักเรียนสามารถหาคำตอบจากรูปแบบที่หลากหลาย การลบนะคะก็มีอยู่หลายวิธี ก็จะค่อยๆมาดูกันทีละวิธีกันนะคะให้นักเรียนเปิดใบงานที่ 10 ประกอบการดูคลิปวิดีโอนะคะ ดูจากโจทย์นะคะ โจทย์ให้มาว่า 45 ลบ 25 เท่ากับเท่าไหร่ ให้นักเรียนนะคะนำตัวเลขมาตั้งดังนี้ ซึ่งครูจะไฮไลท์เป็นสีนะคะ ตัวเลขที่เป็นสีแดงคือหลักหน่วย ตัวเลขที่เป็นสีเขียวคือหลักสิบ ซึ่งเราจะคำนวณโดยการลบทีละหลัก โดยเริ่มจากหลักหน่วย และการใช้ตัวเลขด้านบน ลบตัวเลขด้านล่างหลักหน่วยในโจทย์นี้ คือต้องการให้ 5 ลบกับ 5 5 ลบกับ 5 ได้เท่าไหร่คะนักเรียน ได้ 0 นั่นเองนะคะ ต่อไปนักเรียนไปดูที่หลัก 10 นะคะ หลัก 10 เขาให้นำเลข 4 มาลบกับ 2 4 ลบกับ 2 ได้เท่าไหร่คะ 4 ลบกับ 2 ก็ได้ 2 นั่นเองนะคะทำให้คำตอบของโจทย์ข้อนี้คือ 20 จากนั้นนักเรียนก็นำ 20 ไปเติมในช่องว่างนะคะในข้อต่อไปนะคะ โจทย์ข้อนี้อยู่ในใบงานที่ 11 ซึ่งเป็นการลบที่ต้องมีตัวยืม ตัวยืมจะคืออะไร เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ มาเริ่มจากการดูที่โจทย์กันเลยนะคะ โจทย์ต้องการว่า 84 ลบ 16 เท่ากับเท่าไหร่ ให้นักเรียนนะคะ ตั้งโจทย์ดังนี้ค่ะ จากนั้นก็ให้นักเรียนลบทีละหลักเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งหลักแรกนะคะก็คือหลักหน่วย ตัวเลขที่ครูได้ไฮไลท์เป็นสีแดงไว้ ก็คือ 4 ลบ 6 แต่ 4 ที่เป็นตัวบนน้อยกว่า 6 ที่เป็นตัวล่างนะคะ จึงทำให้ต้องมีการยืมกันเกิดขึ้น ซึ่งเราจะทำได้โดย เราจะยืมเลขที่อยู่หลักด้านหน้า ซึ่งหลักด้านหน้าของหลักหน่วยก็คือหลัก 10 ในแต่ละครั้งที่เรายืมไม่ว่าจะเป็นหลักใด เราจะยืมมาทีละ 10 นะคะ เราก็จะยืม 10 มาจาก 8 เท่านี้ในหลักหน่วยเลข 4 ก็จะกลายเป็น 14 และในหลัก 10 8 ก็จะเหลือ 7 นั่นเองค่ะ ทีนี้เรากลับมาดูกันที่หลักหน่วยนะคะ ตอนนี้หลักหน่วยของเราก็มีค่าเป็น 14 แล้ว ก็ให้นำ 14 มาลบกับ 6 14 ลบกับ 6 ได้เท่าไหร่เอ่ย ถ้านักเรียนนึกไม่ออกให้นับนิ้วก็ได้นะคะ จาก 6 ถึง 14 ต้องใช้ทั้งหมดกี่นิ้วคะ เราจะเริ่มนับตั้งแต่ตัวถัดไปจาก 6 ก็คือ 7 นะคะ เรามาเริ่มนับพร้อมกันเลยค่ะ 7 8 9 10 11 12 13 14 นักเรียนชูทั้งหมดกี่นิ้วคะ ใช้ไปทั้งหมด 8 นิ้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น 8 ก็คือคำตอบในหลักหน่วยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูกันที่หลัก 10 ซึ่งจะไม่ใช่8ลบ1แล้วนะคะ แต่จะเป็น7ลบ1 8 ถูก 4 ยืมไป 1 จะกลายเป็น7ลบ1 7ลบ1เท่ากับเท่าไหร่คะ ซึ่งก็เท่ากับ 6 นั่นเองนะคะ เราได้คำตอบแล้วเราก็นำคำตอบไปใส่ในช่องว่างนะคะ ในข้อต่อไปนะคะก็ยังอยู่ที่ใบงานที่ 11 เหมือนเดิม แต่ลักษณะของโจทย์นะคะจะต่างออกไป ครั้งนี้นะคะเราจะไม่ได้หาผลลัพธ์นะคะ แต่จะต้องหาตัวลบนะคะที่หายไป ซึ่งอาจจะดูยากใช่ไหมคะ โจทย์นะคะก็ถามว่าอะไรลบกับ 18 เท่ากับ 3 เห็นโจทย์อย่างนี้นักเรียนก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะ เราจะทำการสลับที่ของโจทย์ก่อนนะคะโดยการสลับให้ตัวลบที่ต้องการหานะคะ ไปอยู่ฝั่งที่เป็นผลลัพธ์ และนำเลข 3 นะคะ ย้ายฝั่งมาอยู่กับ 18 ที่ 18 อยู่หน้านะคะ เพราะ 18 มีค่ามากกว่า จากนั้นให้ตามด้วย 3 และเปลี่ยนจากเครื่องหมายลบเป็นบวกนะคะ เท่านี้เราก็จะหาคำตอบได้แล้วนะคะว่าตัวลบอีกตัวหนึ่งที่หายไปเนี่ยคือเลขอะไร จากนั้นเรามาเริ่มคำนวณกันเลยค่ะ 18 บวก 3 นะคะ ก็ตั้งได้ดังนี้นะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะนำ8มาบวกกับ 3 8 บวกกับ 3 ได้เท่าไหร่เอ่ย มือขึ้นมานะคะ และนับต่อจาก 8 ไปอีก 3 9 10 11 คำตอบนะคะของหลักหน่วยก็คือ 11 แต่เราจะไม่ใส่ 11 ไว้ในหลักหน่วยทั้งหมดนะคะ เราจะใส่ตัวเลขหลังของ 11 ก็คือ 1 และนำหลัก 10 ของ 11 ซึ่งก็เป็น 1 เช่นเดียวกัน ทดไว้ข้างบน หลักถัดไปนั่นก็คือหลัก 10 นักเรียนก็จะเห็น 1 ที่เป็นตัวเลขเล็กๆ ด้านบนเลข 1 ที่เป็นหลัก 10 ใช่ไหมคะ ซึ่งเราก็จะต้องนำเลข 1 2 ตัวนี้มาบวกกัน ซึ่ง 1 บวก 1 ก็เท่ากับ 2 เท่านี้เราก็จะได้คำตอบแล้วนะคะว่าอะไรลบกับ 18 เท่ากับ 3 นี้เราก็นำคำตอบไปใส่ในช่องว่างของโจทย์ได้เลยค่ะ ไปนะคะก็เป็นการลบโดยวิธีกระจาย ให้นักเรียนนะคะ เปิดใบงานนะคะที่ 12 นะคะ โจทย์นะคะก็มีอยู่ว่า 48 ลบ 25 เท่ากับเท่าไหร่ ก็ให้นักเรียนตั้งเป็นปกติก่อนนะคะ นั่นก็คือ 48 ลบ 25 จากนั้นให้กระจายออกมานะคะ เหมือนวิธีด้านขวามือ ให้กระจาย 48 เป็น 40 ลบ 8 และ 25 นะคะ ให้กระจายเป็น 20 ลบ 5 จากนั้นนะคะก็ให้ลบกันทีละหน่วย ก็คือหลักหน่วย จะลบด้วย 8 ลบ 5 ได้เท่ากับ 3 และในหลัก 10 ก็คือ 40 ลบ 20 ก็จะได้ 20 นั่นเองค่ะ จากนั้นให้นำ 20 มารวมกับ 3 คำตอบที่ได้คือ 23 แล้วก็ตอบเป็นเลขไทยดังนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ก็เป็นโจทย์จากใบงานที่ 14 ซึ่งก็จะเป็นการลบโดยวิธีการกระจายเช่นเดียวกันนะคะจะมีความยากและแตกต่างกันค่ะ โดยโจทย์นะคะก็ให้มาคือ 42 ลบ 17 วิธีการนะคะ เราก็ดูว่าตัวเลขไหนมากกว่ากัน ตัวเลขที่มากกว่าคือ 42 จากนั้นนะคะก็ให้แยกระหว่างหลักหน่วยกับหลัก 10 ของ 42 นั่นก็คือ 40 บวก 2 และใส่วงเล็บด้วยนะคะ และลบ 17 ก็อยู่เหมือนเดิม ซึ่งนักเรียนจะเห็นใช่ไหมคะว่าครูจะแบ่งตัวเลขเป็นสีแดง สีฟ้า และสีเขียว ซึ่งตัวเลขที่เป็นสีฟ้าจะต้องถูกแบ่งค่าจาก 40 หรือตัวเลขที่เป็นสีแดง ให้มีค่ามากกว่าตัวเลขที่เป็นสีเขียวหรือ 17 เพื่อที่จะนำไปลบกันได้นะคะ ให้นักเรียนทำด้วยวิธีการต่อไปนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ แบ่ง 20 ออกจาก 40 นะคะ ไปให้ 2 กับเลขสีแดงที่เป็น 40 ก็จะเหลือ 20 เลขที่เป็นสีฟ้าจาก 2 ก็จะเป็น 22 ในวงเล็บก็จะกลายเป็น 20 บวก 22 และลบ 17 ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นให้ย้ายวงเล็บนะคะ ให้ไปวงเล็บที่ 22 ลบ 7 จากนั้นให้นำ 22 มาลบ 7 ได้เลยค่ะ นักเรียนชูนิ้วขึ้นมานะคะ และช่วยกันนับว่าจาก 17 ถึง 22 ใช้กี่นิ้ว โดยเริ่มที่ 18 นะคะ มาเริ่มนับเลยนะคะ 18 19 20 21 22 นักเรียนใช้ทั้งหมดกี่นิ้วคะ ใช้ทั้งหมด 5 นิ้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบในวงเล็บก็คือ 5 นักเรียนก็สามารถใส่เลข 5 ได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องมีวงเล็บแล้ว โดยที่ 20 ก็ยังอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมคะ จากนั้นก็ให้นำ 20 มาบวกกับ 5 คำตอบก็คือ 25 ฉะนั้นผลลัพธ์ของการลบของ 42 ลบ 17 ก็จะเท่ากับ 25 นั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการลบในรูปแบบต่างๆ ซึ่งในชีวิตจริงนะคะ นักเรียนก็สามารถเลือกรูปแบบการลบที่นักเรียนถนัดได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ครูก็มีภาระงานแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ใบงานชุดที่ 10 ถึง 14 ครูก็ขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้ ครูขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ